เจมส์จิตอบแล้วหลังแฟนคลับทักทำไมเจมส์ผอมจัง ทำไมโทรมจัง เรียกว่าเป็นที่ชื่นชมในโลกโซเชียลสำหรับกรณีพระเอกดังเจมส์จิรายุ ก่อนหน้านี้ออกมาปกป้องภรรยาโฟมเบญจมาศปมดราม่าไม่ให้เกียรติสามี แต่ที่แฟนๆเป็นห่วงคือทำไมดูผอมดูโทรมลงไปเยอะมากๆ ล่าสุดหนุ่มเจมส์จิรายุได้ออกงานอีกครั้ง พร้อมกับเปิดใจถึงสาเหตุที่ผอมเรื่องนี้ เจ้าตัวยอมรับว่าคนชื่นชมปกป้องภรรยา ผมก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาว่ามันมีมุมนี้ด้วยนะ ที่อยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่เขาเล่นโซเชียลน้อยลงเขาก็จะยุ่งๆ ปิดกล้องอะไรด้วย เจมส์จิไม่ค่อยกล้าเถียงต่อหน้าสาธารณชน หลังกล้องเฮ้ยคำเดียวหยุดเลยครับ คนบอกว่าสายตาเศร้าดูหน้าโทรมซึ่งเจมส์บอกว่าผมนอนน้อยมากครับ ผมพยายามแล้ว โฟมก็บอกอยู่ว่าทำตาไม่ง่วงได้ไหม และหลังจากนี้ก็ลองมาติดตามความหล่อของผมได้ ต่อจากนี้ผมจะดูแลตัวเองมากขึ้น ไปฟังเสียงอันหล่อเหลาของหนุ่มเจมส์จิรายุกันค่ะ
ไปโดนด่านะครับ
เออ
หมายถึงว่าในช่วงสองอาทิตย์นั้นน่ะคือมันท้อจริงหมายถึงว่าชีวิตท้อมากครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมว่ามันเป็นแค่ช่วงแหละแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยคือเดี๋ยวจะเริ่มมีเวลามากขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวจะดูแลตัวเองมากขึ้นก็เดี๋ยวช่วยฝากติดตามความหล่อผมในขั้นตอนต่อไปด้วย
อืม อืม
อ๋อแสดงว่าหลังจากแต่งงาน
เออ